สวัสดีค่ะ พบกับพึ่งอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีเปลี่ยนจากภาษาต่างดาวของ Windows 10 ให้เป็นภาษาไทย เริ่มด้วย เข้าไปที่ Control Panel เหมือน Windows 7 เลย แต่การที่จะเข้า Control Panel ของ Windows 10 ก็คือไปที่เมนู Start แล้วคลิกขวา กด Control Panel มันก็จะเด้งหน้าตาคล้ายๆกับ Windows 7 ขึ้นมาเลย หลังจากนั้นเข้าไปที่ Region ปึ๊บ มันก็จะเด้งหน้าตาที่เหมือนกับ เรียกว่าเหมือนไม่ได้สิ ต้องเรียกว่าคล้าย คล้ายกับตัวตั้งค่าของ Windows 7 เข้าไปที่หัวข้อเดียวกัน หัวข้อเดียวกับ Windows 7 นั่นก็คือ Admin ตัวนี้ แล้วก็หัวข้อด้านล่าง เหมือน Windows 7 เปียบเลย กดไปที่ Change System เหมือนกัน เลือกภาษาไทย กดโอเค หลังจากนั้นมันก็จะเหมือน Windows 7 ที่เมื่อเรากดโอเคไปแล้ว มันจะมีคำสั่งให้ Restart ขึ้นมา กด Restart Now ไปเลย หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำการ Restart เครื่อง ทีนี้เรียกว่าอะไรอะตัว Dialog Box ที่เวลาเราทำการ install ที่เป็นภาษาไทย มันก็จะเด้งเป็นภาษาไทยขึ้นมา งงไหม ไม่เนาะ หรือจะเอาเข้าแบบยากๆ เข้าแบบยากๆก็มีนะ เข้าแบบยากๆ เดี๋ยวจะเข้าแบบยากๆให้ดู เข้าแบบยากๆ ตามปกติของ Windows 7 เราจะเข้าตรงที่เปลี่ยนภาษา คือตรงนี้ แล้วก็จะมีเมนู Setting ซึ่งไอ้ Windows 10 เนี่ย มันก็มีเหมือนกัน เป็นรูปฟันเฟือง Setting เหมือนกันเลย กดเข้าไป มันก็จะมีหน้าตาแปลกๆขึ้นมา ให้เรางงๆเล่น แล้วเราก็หาไปสิ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน ถ้าเข้าแบบยากๆของ Windows 10 พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่ตรงนี้ add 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 อะไรสักอย่างเนี่ย เมื่อขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาแล้ว ให้เราเข้าไปที่ add a language ถ้าเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย หน้าตามันจะเหมือน Windows 8 เสร็จแล้วให้เข้าไปที่ Change Data Time Change Data Time or Number Format ห่วย คลิกเข้าไป เห็นไหมคะ หน้าตาเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นทางลัดที่ดีที่สุด ก็คือ เข้าไปที่ Start Menu คลิกขวา Control Panel แล้วเข้าไปที่ Region ตรงแงว เห็นไหมคะ หน้าตาเหมือนกัน เข้าง่ายกว่า โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนดีกว่า แล้วคลิปหน้าเป็นอะไร เดี๋ยวคิดดูอีกที นึกไม่ค่อยออกเลย